รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ก็ดูตีท้ายครัวมาตั้งแต่เด็กๆ ก็คือแบบเป็นรายการที่รู้จักแล้วก็โหยอยู่ด้วยกันมาแบบดูด้วยกันหลายเทปหลายตอนมากๆตั้งแต่เด็กๆ พอได้เซ็นช่องสามเนี่ยอย่างแรกที่ผมคิดเลยว่าเฮ้ยถ้าเซ็นช่องสามเนี่ยเราก็น่าจะต้องได้ไปตีท้ายครัวหรือเปล่าเป็นแบบอีกหนึ่งความฝันของเราว่าแบบ เฮ้ยเอาละเซ็นช่องสามเราต้องได้ไปตีท้ายครัวก็เลยต้องรีบซื้อบ้านเพราะว่าเดี๋ยวรายการตีท้ายครัวมาเนี่ยจะได้แบบมีบ้านสวยๆให้รายการถ่าย
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน สนับสนุนโดย New เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี
สวัสดีครับ ผมมีน พีรวิชญ์ครับเพิ่งตื่นขอล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำก่อน และเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับ กลับไปที่บ้านของผมสมัยที่ผมเคยอยู่ตอนเด็กๆอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีนเนี่ยเพิ่งซื้อบ้านใหม่กำลังจะทำบ้านใหม่อยู่นะครับ ก็บอกเลยว่ารายการเนี่ยน่าจะเป็นรายการแรกแล้วก็รายการเดียวที่มีนพาไปที่บ้านมีนเลยนะสำหรับตีท้ายครัว เพราะว่าอยากเก็บไว้เป็นอีกหนึ่งความทรงจำของมีนนะฮะเก็บไว้ดูแบบครอบครัวมีนนะครับผมก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ
คือผมงงมาก คือเดี๋ยวนี้ตีท้ายครัวเล่นง่ายเล่นง่ายมากเลยนะฮะ เอากล้องมาทิ้งไว้ให้ผม แล้วก็ให้ผม อะไรเนี่ย ถ่ายวิดีโอตัวเองเอากันอย่างนี้เลยนะ งั้นค่าตัวผมผมคิดหมดเลยนะครับ พิธีกรพิธีกรผมต้องได้
เฮ้ยเฮ้ย
ทั้งหมดเลยนะ
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนค่าตัวอะไร
เอาเอาพี่เกตสวัสดีพี่
มายึด รู้ป่ะตีท้ายครัวพี่อ่ะจ้องจะยึดอยู่แล้ว
สวัสดีครับ เอาพี่ก็อยากได้เหรอ
ค่าตัวคุณต้องแบ่งผมผมจ้องใช่ผมจ้องจะยึดแล้วแล้วผมรู้ด้วยว่าผมจะเขี่ยใครออกเขี่ยใครออก
จะเขี่ยใคร
มีสิทธิ์
จะเขี่ยใคร
จะเขี่ยใคร
สวัสดีขอต้อนรับสู่รายการตีท้ายครัว
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการที่เข้าตามตรอก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ออกตามประตู วันนี้ในวันที่เราไกลห่างกันต่างคนก็ต่างอยู่กับบ้าน
ใช่
วันเนี้ยเขาตีท้ายครัวมีนไม่ใช่เหรอเกรซมาทำไม
เออเกรซมาไหมอ่ะ
จริงๆอะผมมาเล่นละครกับน้องไง ผมเล่นละครกับมีน แล้วผมก็แบบว่า สังเกตเขามานานแล้ว แล้วผมก็พอจะรู้อะไรหลายอย่างกับเขาวันนี้ก็เลยขอมาแจมหน่อยละกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวสนิทเท่ามดดำไหมมีนอ่ะเขาเป็นลูกรักมดดำนะ
ไม่ได้สนิท
เขาไม่ใช่ลูกรักมดดำเหรอ
ไม่ใช่เขาเขาเขามาเล่นซีรีส์
แต่ไม่น่าเป็นลูกรักพี่มดดำเลยนะ
มดถามจริง หิวน้องไหมตอนที่เจอครั้งแรกอ่ะ
แพ้
ไม่คือเอาจริงๆคือมันเป็นแบบว่าเด็กเด็กเด็ก
หิวไหม
อย่าโกหกอย่าโกหกพี่มดดำอย่าโกหก
น่ารักอ่ะเอาตรงๆ จริงๆจริงๆสเปคอย่างที่ฉันหิวคือแกอย่างเงี้ยแหละอีเกสดำๆอย่างเงี้ยแหละ
ใช่
อ๋อเออเออมดดำชอบแบบ
เออ
เขาชอบแบบเกรซ
เกส
เออแต่อย่างใสๆอะไรอ่ะมันดู
นะ มดดำ
พูดเข้มๆก็พอ
บริสุทธิ์ไปสำหรับฉันเธอมันจะต้องหื่นหื่นซาดิสอย่างแกนี่อย่างสำหรับเด็กใสๆไปมันบริสุทธิ์สำหรับฉัน
คือถ้าคนไหนเป็นนักแสดงใหม่ๆแล้วแบบว่าเป็นลูกรักพี่มดดำสนิทพี่มดดำพี่มดดำต้องหลอกไปบ้านก่อน ผมเคยโดนมดดำหลอกไปบ้าน
ไม่มีไม่มีไม่มี น้องเขาเป็นคนฉะเชิงเทราเธอพ่อแม่เขาเป็นคนฉะเชิงเทราเขาน่าจะรู้จักกับพ่อแม่ฉันดีอ่ะเออ
ใช่
อ๋อโอเค
นึกออก
อ่ะน้องมีนเมื่อกี้เมื่อกี้น้องมีนเนี่ยเป็นเด็กที่มองการไกลมากเลยบอกว่าแบบเนี่ยซื้อบ้านใหม่เพื่อจะให้ตีท้ายครัวไปถ่ายจริงปะเนี่ย
อ่า
คือผมอะอยากซื้อบ้านใหม่อยู่แล้วก่อนก่อนที่จะเข้าช่องสามอะไรเงี้ยฮะแล้วพอพอเข้าช่องสามปุ๊บอะเราก็แบบคิดว่าเอ้ยแบบรายการทีตีท้ายครัวยังไงยังไงต้องมีโอกาสได้ร่วมงานแน่เลยแล้วก็แบบชอบรายการนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
เออ อ่า
นี
ต้องรีบซื้อ่แล้วต้องรีบซื้อเดี๋ยวไม่ทันรายการตีท้ายครัวสรุปไม่ทันจริง
อ๋อ
โอ้โห
ๆบ้านผมยังไม่ตกแต่งเลยอ่ะ
พวกเราปลื้มเลยเนาะ
สุดยอด
เออปลื้มปิ่มเลยอ่ะ
เป็นเด็กที่มองการไกล
อ่ะเอาล่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราอยากจะไปดูบ้านใหม่ของมีนใช่ป่ะ
อืม
วันนี้เราจะไปดูบ้านเกิดของมีนที่ฉะเชิงเทรากันก่อนว่าเป็นยังไงดีไหมไปดู
ดี
ได้ครับ
บ้านเก่าไปดูบ้านเก่าอ่ะไปดูไป
อ่าไป
ตอนนี้เนี่ยผมวาร์ปมาอยู่ที่ฉะเชิงเทราแล้วล่ะครับแล้วก็นี่ด้านหลังของผมเป็นบ้านของผมเองเป็นตึกแถวนะฮะแล้วก็นอกจากจะเป็นบ้านแล้วเนี่ยก็เป็นร้านเกมด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ผมเปิดร้านเกมทำอาชีพเป็นเจ้าของร้านเกมนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าเป็นไงบ้างนี่คุณพ่อผมนั่งอยู่ตรงนี้เลย ฮัลโหลกลับมาแล้ว นี่ คุณแม่นะฮะแล้วก็นี่คุณพ่อของผมเอง รายการตีท้ายครัวแม่ป่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอ ขออนุญาตใช้สถานที่หน่อยนะจ๊ะไป
เขินอะ
ลุยกันต่ออ๋อนี่ครับผมบ้านผมเนี่ยเป็นร้านเกมแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้อันนี้เป็น ไฮไลท์สมัยเด็กๆเป็นของเล่นเด็กๆผมชอบ้สะสมเนี่ยเป็นตัว
เฮ ย
อะไรอ่ะ
ของเล่นแบบนี้นะฮะผมชอบมากมีเยอะมากเลยนะต้องแบบไปต่อแถว
อย่างนี้มาเที่ยวบ้านพี่ได้
นี่บ้านพี่เกดมีอะไรอ่ะ
รอคิวแต่เช้าเลยเพื่อจะจะไปซื้อของเล่นแบบนี้ นอกจากชั้นล่างแล้วนะชั้นบนก็เป็นร้านเกมเหมือนกัน
ของเล่นบานเลย
เดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะ
โห
เฮ้ยร้านเกมมีสองชั้นเลยเหรอ
นี่ครับชั้นสองของบ้าน ก็ยังเป็นร้านเกมอยู่มีทั้งหมดสามสิบเก้าเครื่อง
ยิ่งใหญ่มากเลยเนาะ
แล้วก็จุดพีคเลยก็คือว่า ตรงนี้ครับไม่ได้เป็นร้านเกมอย่างเดียวเป็นห้องนอนของมีนด้วยซึ่งห้องนอนเนี่ยอยู่ติดเลยหน้าต่างอยู่ตรงนี้
เป็นห้องเชือด อ๋อโทษโทษโทษ
ห้องเชือดเหรอ
แล้วก็โต๊ะอยู่ตรงนี้ผมสามารถที่จะตื่นเช้ามาแล้วก็ปีนตัวออกมาจากประตูหรือว่าหน้าต่างแล้วก็เล่นเกมได้เลยทันทีซึ่งเด็กๆอ่ะ
ไม่ใช่
เพื่อนผมอ่ะวันศุกร์วันเสาร์ก็จะมาค้างที่บ้านตลอดเพื่อที่แบบเล่นเกมกันถึงเช้าหรือไม่ก็แบบตื่นเช้ามาแล้วก็เล่นเกมกันต่ออะไรอย่างเงี้ยเลยฮะ
ที่พีคที่สุดเลยกับผมก็คือว่าเรื่องแรกคือตื่นมาแล้วแบบ เอ่อคนที่เป็นคนทำความสะอาดที่บ้านเนี่ยก็ ก็แบบ แบบบ่นแบบอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเกิดอะไรขึ้นแบบตกใจต้องไปเรียกพ่อผมมาดูว่ามันมีอะไรอยู่บนโต๊ะ เสร็จพอไปที่ที่ตรงเก้าอี้ร้านเกมนั่นเป็นโซฟานั่งสบายๆอย่างเงี้ยสรุปว่ามันมีแบบมันมีแบบ คราบของแบบ การแบบการช่วยตัวเองอะ <laughs> อยู่ตรงแบบที่วางแขนอะก็เลยแบบ เออ
อันนี้พีคว่ะ
ติดรูปแบบไม่ไม่ไม่เห็นของเขานะก็ติดรูปไว้แบบว่าคนนี้แบบว่าไม่ไม่ให้เข้าร้านอะไรเงี้ย
โคตรพีคอ่ะ
โอ้เอ็นดู
เฮ้ย
โคตรพีคอันนี้อัน
เยี่ยว
โหดอ่ะ
นี้อันนี้เป็นเรื่องที่พีคมาก
โหดอ่ะพี่ถามหน่อยดีว่าธรรมดามันเต็มมะมันเต็มขึ้นไปถึงชั้นสองป่ะคะ
คือคือสมัยก่อนคือร้านเนี้ยเปิดมาเป็นสิบปีแล้วฮะสมัยก่อนช่วงแรกๆอะเต็มเต็มตลอดเลยเต็มแล้วเปิดเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้หลังๆมาก็ไม่ค่อยนะฮะแล้วพอโควิดก็ปิดไปหลายเดือนแล้ว
อ่า
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าในร้านเกมมีอะไรเด็ดๆกันอีก
เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนไปก่อนเข้าห้องนอนงั้นพี่มอบของเลยดีกว่า
เอ้าโอ้ยได้ของเร็ว
เออ
เป็นประเพณีของรายการเป็นประเพณีของรายการ
นี่เลยครับชุดเครื่องนอนโตโต้นะครับนี่รับรองว่าน้องมีจะต้องหลับสบายทั้งคืนแน่นอนเดี๋ยวพี่ส่งไปให้นะครับ
ขอบคุณครับ
เออ
ครับ
อ่ะงั้นไปเลยครับไป
และต่อไปนะครับก็จะเป็นการเปิดเผยรายละเอียดส่วนลึกที่สุดในชีวิตนี้ของผมนะครับก็คือห้องนอนที่ไม่เคยไปเปิดที่รายการไหนมาก่อนเลยนะฮะ มาพร้อมแล้วหนึ่งสองนี่ชูบ
โอ้โห
นี
ทำไมมีเตียง่เยอะจังเลย
นะครับอันนี้ก็คือเตียงนอนนะฮะซึ่งไม่ต้องตกใจว่าทำไมถึงมีสองเตียงทั้งนั้นที่เป็นลูกคนเดียวนะครับก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีมีญาตินะฮะญาติญาติจะมาแบบเรียนด้วยแล้วก็มาแบบอยู่ด้วยนะครับผมเป็นเป็นน้องผมนี่แหละเป็นลูกพี่ลูกน้องก็จะมานอนเตียงนี้สองคนส่วนมีนอ่ะมีนเป็นคนชอบนอนเตียงเล็กก็จะอยู่เตียงนี้นะฮะ
อ่า
อันนี้เป็นเตียงของมีนเลยแล้วก็มีแบบรูปที่แบบแฟนๆซื้อให้แฟนๆทำให้อะไรเงี้ยฮะก็มีเต็มเลย อ๋อแล้วก็มีนี้ด้วยอ่ะ
อืม
อันนี้นี่ขอพีคเลยเนี่ย เป็นผมเวอร์ชั่นที่เด็กที่สุด นี่ ยังแบบยังเป็นเป็นไข่อยู่เลยอ่ะอันนี้ยังเป็นแบบเป็นฟีตัสอยู่เลยซึ่งอ่ะอย่างพี่พี่มดดำอย่างเงี้ยชอบเวลาเจอผมหรือไม่เจอผมเวลามีคน
เฮ้ย ตันหนึ่ง
mention พูดถึงผมเนี่ยพี่มดดำจะชอบพูดว่าแบบเด็กหลอดแก้วเด็กหลอดแก้วอะไรเงี้ยฮะคือมีเนี่ยเป็นเด็กหลอดแก้วก็จริงแต่พูดตรงๆเลยนะ เกิดไม่ทันไงเกิดไม่ทันไงเป็นเด็กหลอดแก้วอ่ะถึงมีนถึงเกิดมีนเลยไม่รู้เรื่องเดี๋ยววันนี้ชวนแม่มาคุยดีกว่าว่าสมัยตอนแบบมีนเกิดตอนแบบคิดจะมีมีนเนี่ยคิดอะไรอยู่หรือว่าทำยังไงอะไรยังไงบ้างแล้วก็ไอ้รูปเนี่ยคืออะไรยังไงนะฮะไปเดี๋ยวชวนแม่ดีกว่าแม่ นี่มาแล้วคุณพ่อคุณแม่ผมฮะกลับมากลับมาอีกครั้งคือตัวมีนสักตัวหนึ่งในเนี้ยสี่คนเนี้ยก็เลยไม่รู้เป็นใครก็เลยอยากมาถามป๋ากับแม่ดีกว่า
อ่า ถูกต้อง
ไม่อ่ะ
เนื่องจากป๋ากับแม่มีบุตรยาก
มีบุตรจะว่าใช้คำได้จริงจังมาก
ใช่ไหม แล้วก็หาวิธีต่างๆสุดท้ายก็คือไม่ได้
อืม
ขั้นตอนของที่จะได้มีนมาต้องเป็นเด็กหลอดแก้วทางเดียวเท่านั้นจะได้ไข่มาเนี่ยสี่ฟอง
อ่า สี่ใส่สี่เหลือเหลือเท่าไหร่
เหลือสอง
เหลือสองแล้วก็
ติดสองแล้วก็จะมาแท้ง
จริงๆอ่ะจะมีมีจะมีแฝด
ใช่มีมีมีแฝดแฝดถึงประมาณสามเดือนเศษ
อ่า
แล้วคุณแม่แท้ง
ฉันก็
เพราะว่าตอน
ป๋าก็พาไปหาหมอไปไปโรงพยาบาล
สรุปมีนเนี่ยแปลว่ามีนเป็นตมที่อยู่ในเพชรที่แบบเพชรมันหลุดไปแล้วยังเหลือตมไว้
ก็คือมันหลุดออกมา
ตามรูปภาพตามรูปภาพเนี่ย
หลุดออกมาแล้วคือฉันก็ถอดใจแล้วว่าโอ้ยแบบว่า ต้องทำใหม่อีกแล้วใช่ไหมแต่แล้วหมอก็บอกอ่ะ
ยังเหลืออยู่
คุณนิตยา ยังเด็กยังอยู่นะ
สรุปหมดตังค์ไปทั้งหมดเท่าไหร่
เบ็ดเสร็จแล้วรวมคลอดรวมอะไรด้วยอ่ะมันก็น่าจะอยู่ที่ร้าน
ถ้าเป็นร้านหนึ่งถ้าสมัยนี้อาจจะรู้สึกว่าก็ประมาณนึงอาจจะไม่ได้เยอะไม่แยะแต่ถ้าแบบย้อนไปสมัยยี่สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะรวมถึงแบบไม่รู้มันจะได้หรือมันจะไม่ได้ไม่รู้จะเอาเงินไปทิ้งเปล่าหรือเปล่าก็ถือว่าหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะ
ข้อสำคัญคือป๋ากับแม่ไม่มีเงินมาก ค่อยทยอยทยอยทยอยไปเรื่อย
ๆรู้สึกผิดมากรู้สึกผิดมาก ก่อนที่จะรู้สึกแย่ไปมากกว่านี้
สรุปแล้วคือที่มีลูกเป็นเป็นความโชคดีของพ่อแม่แต่อาจจะเป็นความโชคไม่ดีของลูก
ฉันรู้สึกฉันเริ่มกดดันแล้วตอนแรกฉันยี่สิบกว่าปีฉันไม่รู้สึกฉันรู้สึกวันนี้แล้วเอาเอาเอารูปเอารูปคืนมา
อย่าคิดว่า
เคยได้ยินว่าแพ้กุ้งแบบคุณหนูคืออะไรอ่ะ
คือคือผมมาแพ้สารที่แบบอยู่ในกุ้งแต่ว่าถ้ากินไปอ่ะไม่เป็นไรแต่ถ้าเหงื่อออกอ่ะมันจะขับมาทางเหงื่อแล้วมันจะโดนผิวหนังอ่ะมันจะแพ้
แต่มันเกี่ยวกับที่เราเป็นเด็กหลอดแก้วหรอ
ส่วนหนึ่งนิดหน่อยจริงๆมันไม่เท่าไหร่หรอกครับพี่โอมันนิดเดียวแหละแต่แต่มันมีอีกโรคหนึ่งที่เป็นแบบเป็น atopic ที่ตอนนั้นไปเจอพี่มดดำอันนั้นค่อนข้างเกี่ยวมันจะแบบแดงคันตามแบบข้อพับอะไรเงี้ยฮะตามคิ้วอย่างช่วงนี้ก็เป็นแบบเป็นช่วงแบบใต้รักแร้อะไรเงี้ยมันจะคันแดงบ้าง
อ่ะเปิดดูซิอ่ะเปิดดูซิ
โอ้โหป้าป้า
โอ้โหใจเย็นพี่โอพี่โอ พี่โอใจเย็นอันเนี้ยอันนี้พี่โอต้องใจเย็น
วันเวลามันเปลี่ยนไปฉันน่ะลดละเลิกแต่โอ้โหเป็นอะไรฮอร์โมนหรืออะไรลูกมันมีอะไรเกิดขึ้นหรอ
อ้าวไม่เคยได้ยินเหรอที่เขาบอกว่ายิ่งแก่แล้วยิ่งชอบเด็ก
เห็นเด็กแล้วมันสดชื่นสดใสอย่างเงี้ยเหรอจ๊ะ
เออแหมเหมือนลูกเหมือนหลานไงขอแค่ถูจักรแล้เอง
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าไปทัวร์บ้านน้องมีนกันต่อฮะแฟนคลับรุ่นซื้อดาวให้น้องแล้วอ่ะ
มันไม่ใช่ดาวว่าเราแบบไปแอปเต้นแล้วเขาซื้อดาวให้อย่างนั้นเรื่องหัวใจไม่ใช่นะ
แบบแบบคุณคุณคุณเต้นอะไรป่ะ
เออใช้เงินเท่าไหร่อ่ะ
มันเป็นล้าน
ผลิตภัณฑ์นม ยู เอช ที เอส ยี่สิบหก Gold
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ